โอ้พี่ทองกินองุ่นด้วย
ขอกินองุ่น อุ้ยกินแบบไหน
โอ้กินองุ่นด้วยพี่ทอง กินเลยลูกหวานหวานอร่อยองุ่นองุ่นโอ้เก่งจังเลย
อู้ กินได้ทั้งลูกเลยอู้
โอ้กินทั้งลูกเลย โอ้พี่ขุนทอง
พระมาถวายอ่ะ
อืมเดี๋ยวไม่เดี๋ยวโจ้จะมาเพิ่มเพราะว่าปีนี้โจ้ตั้งใจว่า จะทอดสามวัดไงที่โควัดที่โคราชสองวัด ที่นี่ก็ มาสมทบ
แต่เพราะว่าที่สามสิบสามเอ็ด
แก้ว
อ่าเดี๋ยวเอาให้ชัวร์เด้อ ผมจะได้มาเพราะว่า
นั่นแหละ
ยี่สิบห้าผมอยู่วัดแรกที่ปักธงชัยยี่สิบหกอยู่ที่บ้านน้องไผ่ วันที่สามสิบ
น่าจะสามสิบสามเอ็ด
ก็จะได้มาสมทบที่นี่
ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวต้องเดี๋ยว
จดจดเบอร์ผมไว้หน่อย ให้หลวงพี่แสบบอกวันชัวร์ๆเลยผมจะมาสมทบสัก ไม่ประมาณหมื่นสองหมื่นนี่แหละสมทบเพิ่ม
มาแล้วจีเหรอนะ
ฮะ สองสามสี่
อืม
อ๋อได้ยินว่าสองสามสี่นะเมื่อกี้ สองสามสี่จริงไหมพี่ขุนทอง
อะไร
โอ้จริง จะได้มาช่วยทอดกฐินเด้อพี่ขุนทองเด้อ เอฟ ซี สายบุญสุรินทร์ทีวีจะได้มาช่วยทอดกฐิน ไม่วันที่สามสิบวันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเนี่ยสามสิบตุลาเดี๋ยวพี่โจมาทอดกฐินด้วยนะ พา เอฟ ซี สายบุญสุรินทร์ทีวีมาทอดกฐินด้วยพี่ทอง
พ่อไปไหน
อ่าต่อไปเลขแล้วเลขแล้ว สามตัวเลยพี่ทอง
แก้ว ยาย่า
อย่าย่าแล้วต่อไปจะเป็นตัวเลขสามตัวตรงๆงวดที่แล้วพี่ขุนทองบอกแปดเก้าเก้าแปดงวดนี้พี่ขุนทองจะบอกอะไรครับ
ช่วงเรียนอะไร
หาแปลง
มาแล้วจีเหรอนะ
อืม
แก้ว
แก้ว หวยไป พี่ขุนทอง พี่ขุนทองใจดีใจดีเนาะ หวยออกอะไรครับพี่ขุนทอง
แก้ว
เงื้ออย่างเดียว
หวยออกอะไรครับพี่ขุนทอง อ่าไม่ต้องพูด ถ้าเขาบอกเขาจะบอกเองนะตัวเลขอ่ะ นะเห็นไหม แสดงว่างวดนี้นี่เลขค่อนข้างจะยาก เพราะว่าพี่ขุนทองกระโดดไปกระโดดมาเกาะหาตัวเลขให้เราอยู่ ถ้าเขาได้ตัวเลขเขาจะบอกนั่นเห็นไหมไปบอกทางนู้นแล้วทุกครั้งเขาจะบอกตัวเลขทางนู้น เดี๋ยวลองดูนิ่งๆเงียบๆดู อ่ามาแล้วมาแล้ว ฮะ หกสี่สองห้า
สองสามสี่
อะไรนะวันนี้เราก็ มาหาพี่ขุนทองนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้ที่
ขุนทอง
วัดโคกอินทรารามพี่ขุนทองก็
อารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีมากนะฮะเดี๋ยวมาดู ว่าพี่ขุนทองจะบอกเลขอะไรเรานะฮะวันนี้ลุ้นไปพร้อมๆกันใครได้ยินตัวเลขไหนอย่าลืมแสดงความคิดเห็น บอกกันด้วยนะครับแชร์แบ่งปันแชร์แบ่งบุญกันนะครับวันที่สามสิบตุลาคมนี้ครับ ผมก็จะมาร่วมทอดกฐิน สามัคคีที่วัดโคกอินทรารามแห่งนี้นะฮะร่วมกับ เอฟ ซี สายบุญสุรินทร์ทีวีมาทอดกฐินที่ เจ้าขุนทองอยู่นี่แหละครับ สวัสดีครับพี่ขุนทองพี่ขุนทองรูปหล่อ วันนี้เดินทางมาหาพี่ขุนทองแล้วนะครับ วันที่สามสิบ ตุลาคม ที่วัดโคกอินทรารามจะมีทอดกฐินสามัคคี เดี๋ยวมาทอดกฐินให้พี่ทองนะครับ แต่ว่าพี่ทองต้องบอกเลขสามตัวตรงๆก่อนนะ
งวด
คนจะได้ถูกหวยเยอะๆนะ โอ้นี่อุ้ยตกมาม่าตกว่ะ ไอ้หมานี่หรือไป นี่เอาลูกเล็กเด้อลูกเอาอิ่มแล้วจะได้มีแรงครับผม โอ้พี่ขุนทองกินองุ่น
อืมดูที่เขากินแบบไหน
โอ้ โอ้โห ชอบใหญ่เลยเนาะ โอ้ โอ้พี่ขุนทองชอบองุ่น เดี๋ยวกินแล้วอารมณ์จะดีจะได้บอกเลขเรา อืม โอ้ โอ้ยหวานเจี๊ยบพี่ขุนทองเลขออกอะไร
อืม
เลขออกอะไรครับพี่ขุนทอง โอ้ยังกินอยู่ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับพี่ขุนทองครับ <laughs> น่ารักอ่ะ กินอีกกินอีก โอ้ยเขากินองุ่น โอ้ยตกตกตกไม่ตกนะไม่ตกนะจีไว้จีไว้จีไว้ไอ้ไอ้โอ้ยกินองุ่นโอ้น่ารักจังเลยเขาอยากเขาอยากกินองุ่นหลวงพ่อให้ไม่กินนะกินองุ่นมีศูนย์หรือเปล่าพี่ทอง
<laughs> ไฮโซมากเลยพี่ทอง ดู
โอ้
นู่นเอ้าดูพี่ทองกินองุ่น
โอ้ โอ้เอาพี่ทองกินองุ่น
อืม
โอ้โอ้
สลัดอุ้ย
โอ้ยโอ้ยตก
อุ้ยร่วง
เอากินอีกพี่ทอง
อืมดูเคี้ยว
พี่ทองนี่เอาทองนี่